ห้องคลอดตกแต่งตามความต้องการของอาหนาน ภายในห้องจุดเตาใต้ดินไว้แล้ว อากาศอบอุ่น ตอนอาหนานถูกอุ้มไปที่เตียง ท้องนางเริ่มเจ็บเป็นพักๆแล้ว ยามนี้นอกห้องมีเสียงลมพายุและเสียงฝีเท้าสับสนวุ่นวาย เพียงครู่เดียว สาวใช้ มามา และมามาผู้ทำคลอดก็มาพร้อมหน้า มามาทำคลอดเดินทางมาเมืองถงเฉิงเมื่อเดือนที่แล้ว เป็นมามาที่มีทักษะในการทำคลอดเก่งที่สุดในวังหลวง ฮ่องเต้ส่งตัวมาโดยเฉพาะเพื่อให้นางคลอดบุตรอย่างปลอดภัย เพื่อให้อากาศถ่ายเท หน้าต่างจึงไม่ได้ปิดแน่นสนิท ได้ยินเสียงลมพายุข้างนอก อาหนานไม่รู้ว่าลูกคลอดออกมาท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บเช่นนี้จะดีหรือไม่ พวกเจ้ามัวชักช้าอยู่ทำไม ไม่เห็นหรือว่าพระชายาเจ็บมาก จู่ๆอาหนานก็ได้ยินเสียงตวาดเกรี้ยวกราด พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นฉู่ป้าหนิงขมวดคิ้วหมุ่น ใบหน้าซีดขาวเล็กน้อย ทว่าสีหน้ายังคงเคร่งขรึมเกินใคร เหมือนกำลังทำเรื่องที่ขึงขังจริงจังอย่างยิ่งเรื่องหนึ่ง เดิมทีอาหนานประหม่าเล็กน้อย แต่พอเห็นท่าทีของเขาแล้ว ทำอย่างไรก็ไม่รู้สึกถึงความประหม่าอีก หรือเป็นเพราะเขาแบ่งความประหม่าของนางไปหมด ซูมามาสั่งการสาวใช้ทั้งหลายให้ไปต้มน้ำร้อนบ้าง จัดเตรียมข้าวของบ้าง ควรทำสิ่งใดก็ไปทำ ทุกอย่างเป็นระเบียบไม่วุ่นวาย สาวใช้ทั้งหลายปกติได้รับการอบรมจากซูมามาอยู่แล้ว งานที่ต้องทำระหว่างคลอดก็ได้รับมอบหมายมาแล้ว รู้ว่ายามนี้ควรทำอะไร แม้สีหน้าจะตื่นๆแต่การกระทำไม่ดูลนลาน ผ้าฝ้ายสีขาวที่ปูรองอยู่ใต้ตัวอาหนานถูกนำไปต้มจนเดือดและอบแห้ง ไม่ต้องพูดถึงฟูกผ้าห่มที่นางใช้ ทั้งหมดล้วนเป็นของใหม่ ทั้งยังต้มด้วยน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้ว อาหนานเชื่อว่าคงไม่มีเหตุไม่คาดฝันอะไรกระมัง แต่ดูเหมือนอาหนานจะละเลยเหตุไม่คาดฝันข้อหนึ่งไป จวบจนน้ำเสียงอ้อมแอมของซูมามาดังขึ้น อาหนานจึงพบว่านางจับมือใหญ่ของใครบางคนอยู่ ท่านอ๋อง พระชายาจะให้กำเนิดบุตร เชิญท่านออกไปข้างนอกก่อนดีหรือไม่เจ้าคะ คนโบราณคิดว่าห้องคลอดเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดรุนแรง บุรุษเข้าห้องคลอดถือเป็นเรื่องอัปมงคล ดังนั้นการกระทำนี้ของซูมามาจึงไม่ผิด แต่คิดไม่ถึงว่าฉูปาหนิงจะไม่ไว้หน้านาง ปลายตามองนางอย่างเย็นชา แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงข่มโทสะ ข้าจะอยู่ที่นี่ พวกเจ้าต้องทำให้พระชายาคลอดบุตรออกมาอย่างปลอดภัย หาไม่แล้ว ยังพูดไม่จบ ก็เห็นรังสีดุดันแผ่ออกมาตรงหว่างคิ้วของซู่อ๋องแล้ว ทุกคนในห้องหนาวเยือกในใจ แม้ซูมามาจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฉู่ป้าหนิง คิดว่าท่านอ๋องที่มีฐานะสูงศักดิ์เกินใคร ไม่ควรทุ่มเทกับความรักและทำเรื่องเสื่อมเสียฐานะเช่นนี้ แต่เห็นได้ชัดว่าซูอ๋องเป็นคนเอาแต่ใจ บางครั้งแม้แต่ฮ่องเต้กับไทเฮาเขายังไม่ฟัง ไหนเลยจะฟังคำพูดของมามาในวังคนหนึ่ง ดังนั้นซูมามาจึงได้แต่ปล่อยให้เขาทำตามความต้องการ นับรวมสองชาติแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่อาหนานคลอดลูก บอกว่าไม่กลัวย่อมเป็นการโกหก มีผู้ชายคนนี้อยู่ข้างกาย เห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเขา ใบหน้าซีดขาวของเขา หว่างคิ้วที่ขมวดแน่นของเขาแล้ว นางมักรู้สึกสบายใจขึ้นหลายส่วน แม้นางจะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของซูมามา แต่ก็รู้สึกว่าการปล่อยให้เขาเห็นภาพการคลอดของนางช่าง ในใจรู้สึกขัดแย้งและไม่เต็มใจ ว่ากันว่าผู้ชายเข้ามาในห้องคลอดแล้วจะเกิดเงามืดในใจ อีกทั้งสภาพนางตอนนี้อัปลักษณ์ยิ่งนัก ท่านอ๋อง ท่านออกไปเถอะ ข้าไม่เป็นไร อาหนานปล่อยมือเขาและยิ้มอ่อนแรงให้ เนื่องจากเจ็บท้องเป็นระยะ ใบหน้านางจึงซีดเผือด และเพื่อไม่ให้ตัวเองส่งเสียงร้องต่อหน้าเขาทุกครั้งเวลาเจ็บ กล้ามเนื้อใบหน้านางจะกระตุกทีหนึ่ง ได้แต่กัดฟันข่มเสียงครางเพราะความเจ็บปวดลงไป ข้าไม่ไป ฉู่ป้าหนิงพูดเสียงแข็ง จากนั้นก้มตัวลงใช้มือปัดเส้นผมที่ชื้นเหงื่อบนใบหน้านางออก ใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อบนใบหน้านางอย่างเอาใจใส่ ตอนนี้ถึงมีวัวสิบตัวก็ลากฉู่ป้าหนิงออกไปไม่ได้ ท้องของอาหนานปวดเกร็งเป็นระยะ นางจึงไม่สนใจเขาอีก จดจ่อกับการรับมืออาการเจ็บท้อง อาหนาน เขาจับมืออาหนานที่ขยุ้มผ้าห่มอยู่ขึ้นมากุมไว้ ถามอย่างลังเล เจ็บมากหรือ อาหนานเงยหน้ามองเขา เห็นสีหน้าเขาดูแย่ยิ่งกว่าคนท้องอย่างนาง จึงได้แต่ฝืนยิ้ม ไม่เจ็บ เจ็บนิดหน่อย ความเจ็บปวดเหมือนร่างกายจะฉีกขาดออกจากกัน ทำให้อาหนานห้ามตัวเองไม่อยู่ เปล่งเสียงร้องออกมา เสียงร้องของนางทำให้ชายหนุ่มที่ฝืนทำตัวสุขุมตกใจ หลังจากเจ็บอยู่พักหนึ่ง ในที่สุด อาการเจ็บท้องก็บรรเทาลง นางนอนอยู่บนเตียง เหงื่อไหลเหมือนสายฝน หลู่หลันซับเหงื่อให้นางอยู่ด้านข้าง ฉู่ป้าหนิงเองก็ประหม่าจนเหงื่อออกเต็มตัว ทั้งที่อากาศหนาวเหน็บ แต่บนใบหน้าแข็งกร้าวกลับมีเหงื่อหยดติ่งๆลงมา อาหนานบอกให้เขาก้มหน้า และใช้แขนเสื้อซับเหงื่อบนหน้าเขา เริ่มรู้สึกสงสาร ท่านอ๋อง ท่านออกไปเถอะ ท่านอยู่ที่นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่แน่อาจส่งผลกระทบกับมามาทั้งหลายที่ทำคลอดให้ข้าด้วย แม้ในใจจะไม่มั่นใจ แต่เห็นเขาเป็นแบบนี้แล้ว นางทนเห็นเขาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้จริงๆ ยิ่งอยู่ร่วมกัน ผู้ชายเคร่งขรึมคนนี้ ก็ยิ่งทำให้นางรู้สึกว่า เขาน่ารักเหลือเกิน ทำให้นางรู้สึกสงสารเขามากขึ้น ไม่อยากให้เขาแบกรับอะไรมากเกินไป ฉู่ปาหนิงปลายตามองกลุ่มคนที่วิ่งวุ่นอยู่ในห้องคลอด จากนั้นเลื่อนสายตามายังตำแหน่งหัวเตียงของอาหนาน และยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ขยับ ผู้ชายคนนี้แสดงชัดว่าจะอยู่ที่นี่ นอกจากอาหนานแล้ว ไม่มีใครมีความกล้าที่จะไล่เขา ดังนั้นทุกคนจึงทำเป็นมองไม่เห็น แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองไป พระชายา ท้องแรกต้องใช้เวลานานหน่อย ตอนนี้ท่านสามารถกินอาหารเพื่อเพิ่มพลังให้ร่างกายได้ เกิ่งมามาผู้ทำคลอดพูด อาหนานคิดถึงความรู้ในชาติก่อน รู้ว่าตอนนี้เริ่มเจ็บท้องเป็นพักๆ แต่ยังไม่ถึงเวลาคลอด การรักษากำลังไว้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากจะคลอดจริงๆ ต้องรอให้ระยะเวลาในการเจ็บท้องเป็นพักๆ หดลงเหลือหนึ่งเคอ เจ็บหนึ่งครั้ง ถึงเวลานั้นจึงจะเตรียมการคลอดได้ อาหนานกินอาหารเช้าเมื่อครู่นี้ต่อ ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บแล้ว จึงมีอารมณ์กินอาหาร เห็นฉู่ปาหนิงยืนอยู่ตรงหัวเตียง อาหนานคิดดูแล้ว จึงสั่งให้คนยกอาหารเช้าของพวกเขาเข้ามา สองสามีภรรยากินอาหารเช้าในห้องคลอด สาวใช้กับมามาทั้งหลายในห้องเห็นแล้วพูดไม่ออก ท่านอ๋อง ท่านต้องกินมากๆหน่อย เก็บแรงไว้ หญิงมีครรภ์บางคนที่กำลังจะคลอดกินข้าวไปพลาง โน้มน้าวเขาไปพลาง นางได้ยินมาว่าผู้ชายหลายคนที่เข้าห้องคลอดพร้อมภรรยา ส่วนใหญ่มักเป็นลม เพราะทนความตื่นเต้นกดดันไม่ไหว เพื่อป้องกันเหตุการณ์นั้น อาหนานจึงโน้มน้าวให้เขากินมากๆหน่อย จะได้มีเรี่ยวแรง นางเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องใช้เวลามากเท่าไหร่ ในการคลอดลูกคนนี้ เกรงว่าถึงเวลาลูกนางยังไม่คลอดออกมา ถ้าเขาเป็นลมไป จะไม่เป็นการเพิ่มความวุ่นวายหรือ สาวใช้กับมามาทั้งหลายคิดในใจ ตกลงใครกันแน่ที่ตั้งครรภ์ ไฉนจึงรู้สึกว่าบทบาทในการพูดสลับกันไปหมดเล่า หลู่หลันรู้สึกเพียงว่าใครบางคนทำตัวซื่อบื้ออีกแล้ว พริบตานั้นอยากปิดหน้าตัวเองเหลือเกิน ครั้งนี้ทำเรื่องขายหน้าได้แม้กระทั่งตอนอยู่ในห้องคลอด หลู่หลันอดรู้สึกดีใจไม่ได้ที่สาวใช้ซื่อบื้อบางคนไปต้มน้ำร้อนในห้องครัว ไม่ได้อยู่ที่นี่แสดงความซื่อบื้อตามเจ้านายไปด้วย แม้อาหนานจะอยากกักตุนพลังงานไว้และกินให้มากหน่อย แต่พอระยะเวลาเจ็บท้องหดลงเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ท้องน้อยเคลื่อนต่ำลงมาชัดเจนขึ้นทุกที นางก็ยากจะกลืนอาหารลง จวบจนซูมามาให้คนยกน้ำแกงโสมมาให้ นางฝืนดื่มไปได้นิดเดียวเท่านั้น แต่ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ฉูปาหนิงยิ่งแทบไม่ได้กินอะไรเลย เอาแต่เฝ้ามองนางกินเท่านั้น ดวงตาลึกล้ำยากคาดเดา บ่าวรับใช้ยกถ้วยชามออกไป อาหนานเอนกายลงบนเตียงอีกครั้ง พยายามสูดหายใจลึกๆ อาหนาน ฉูปาหนิงกุมมือข้างหนึ่งของนาง มองใบหน้าซีดขาวของนางด้วยความกังวล อาหนานสูดหายใจลึก พยายามยิ้มให้เขา แค่เจ็บนิดเดียว ไม่เป็นไร ซูมามาบอกว่าลูกแข็งแรงมาก ข้าเองก็แข็งแรงมาก อืม จู่ๆนางก็ทนไม่ไหว เจ็บจนร้องออกมา อาหนานรู้สึกว่าชายหนุ่มที่กุมมือนางอยู่บีบมือแน่นขึ้น ในที่สุดก็อดพูดไม่ได้ ท่านอ๋อง ท่านออกไปเถอะ ท่านอยู่ตรงนี้ ข้าไม่มีสมาธิคลอดลูก บรรดาสาวใช้กับมามาที่แบ่งสมาธิมาเหลือบมองพวกเขา ได้ยินคำพูดนี้ อดไม่ได้ที่จะหันไปมองใครบางคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอุปสรรคในการคลอดลูกของหญิงมีครรภ์ เห็นใบหน้าเขาทะมึงทึง จึงพากันก้มหน้าต่ำ ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้ว ชายาสู้อ๋องเป็นคนใจกล้าบ้าบิ่นกับสามีของตน ยังกล้าพูดแบบนี้ หากนางคลอดลูกชายออกมาจะไม่เหิมเกริมยิ่งกว่านี้หรือ เจ้ามีสมาธิหน่อย ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้า ฉูปาหนิงพูดเสียงทุ้ม จู่ๆก็โน้มตัวลงมาแนบริมฝีปากข้างหูนาง พึมพำเสียงค่อย อาหนาน ข้าต้องการให้เจ้าปลอดภัย อาหนานช้อนตามองเขา ดวงตาเข้มลึกของเขาจับจ้องดวงตานาง ไม่อนุญาตให้นางปฏิเสธอะไรทั้งนั้น อาหนานรู้สึกจนใจเล็กน้อย ความจริง ผู้ชายคนนี้เอาแต่ใจมาก เอาแต่ใจ และไม่อนุญาตให้คนอื่นขัดความต้องการของเขา ควรจะดีใจหรือไม่ ที่ปกติสิ่งที่เขายืนกรานจะทำมีเพียงไม่กี่อย่าง ในที่สุด อาหนานก็พยักหน้าภายใต้ท่าทีแข็งกร้าวเผด็จการของเขา อาหนานเจ็บแบบนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ลูกก็ยังไม่คลอดออกมา พอได้ยินว่านางจะคลอด เหอฮูหยิน เหวินเหลียง เหยียนหวี่ และคนอื่นๆต่างมาที่จวน ยามนี้นายหญิงของจวนอ๋องกำลังคลอดลูก ไม่มีคนต้อนรับพวกเขา นอกจากเหอฮูหยินที่เคยมีประสบการณ์คลอดลูกแล้ว ผู้ชายตัวโตสองคนได้แต่ยืนจ้องตากัน ไม่รู้จะทำอะไรดี ยิ่งเวลาได้ยินเสียงครางขาดห้วงที่ดังมาจากข้างใน ผู้ชายตัวโตสองคนก็ยิ่งตกใจจนสะดุ้งโหยง จือซิว พระชายาคงไม่เป็นไรกระมัง เหยียนหวี่กังวลใจมาก เขาคิดถึงชะตาพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรของซู่อ๋อง กลัวเหลือเกินว่าจะเป็นหนึ่งศพสองชีวิต ถึงเวลานั้นซู่อ๋องคงได้ชื่อว่าพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรจริงๆ เวินเหลียงถลึงตาใส่เขา ต้องไม่เป็นไรอยู่แล้ว ในนั้นยังมีลูกบุญธรรมในอนาคตของข้าอยู่ จะเป็นอะไรได้อย่างไร ลูกบุญธรรม เหยียนหวี่มองอีกฝ่ายอย่างประหลาดใจ ท่านอ๋องรับปากข้าแล้ว หากพระชายาคลอดเสี่ยวซื่อจือออกมา จะให้ข้าเป็นพ่อบุญธรรม วันหน้าข้าไม่ต้องกลัวว่าแก่ตัวแล้วจะไม่มีใครทำพิธีศพให้อีก เหยียนหวี่หัวเราะออกมา เจ้าคิดไปไกลเหลือเกิน หากคลอดออกมาเป็นท่านหญิงน้อยเล่า เช่นนั้นก็คลอดใหม่ น้ำเสียงเหวินเหลียงยืนกรานเด็ดขาด แต่ถ้าท่านหญิงที่คลอดออกมาเหมือนท่านอ๋อง อาหวี พวกเราคงต้องลำบากหน่อยแล้ว คงต้องหาเงินมาเพิ่มให้สินเจ้าสาวของท่านหญิงน้อยมากๆหน่อย วันหน้าจะได้ออกเรือนง่ายๆ เหยียนหวี่คิดตามคำพูดของเวินเหลียง และจินตนาการถึงเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนท่านอ๋อง จากนั้นทำท่าทางเจ็บปวดและเอ่ยเห็นด้วยกับคำพูดของเวินเหลียง เรื่องนั้นจำเป็นจริงๆ ขณะที่ผู้ชายข้างนอกหารือกันว่าเด็กจะออกมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ภายในห้อง เมื่อสติรับรู้ของอาหนานเริ่มเลือนรางลงทุกที ฉู่ปาหนิงก็เริ่มถลึงตาใส่คน รังสีกดดันของท่านอ๋อง ใช่ว่าทุกคนจะทนรับได้ ไม่ว่าเป็นมามาทำคลอด หรือสาวใช้ที่คอยส่งของอยู่ด้านข้าง ต่างรู้สึกกดดันเหลือเกิน เกิ่งมามาอดไม่ได้ที่จะพูดกับอาหนานที่เจ็บจนแทบไม่ได้สติแล้วว่า พระชายาออกแรงอีกหน่อย มาเจ้าค่ะ ทำตามที่บ่าวพูด สูดลมหายใจ ผ่อนลมหายใจ ออกแรงอีกครั้ง อาหนานเจ็บจนอยากผ่าท้องเต็มที น่าเสียดายที่สมัยนี้ไม่มีการผ่าคลอด ทำให้นางได้แต่ทนเจ็บต่อไป แม้นางจะอยากร่ำร้องว่าให้ผ่าท้องซะ แต่นางรู้ว่าหากตัวเองโพล่งออกไปจริง ใครบางคนต้องจัดการนางเป็นคนแรกแน่ มามาทั้งหลายก็จะมองนางด้วยสายตาประหลาด ความเจ็บสูบเอาพลังของนางไปจนหมด หลังใช้แรงไปหมดสิ้น นางก็ยังไม่ได้ยินประโยคยอดนิยมที่มามาทำคลอดมักพูดกันว่า เห็นหัวของเด็กแล้ว ตอนนี้เรี่ยวแรงของนางไม่เหลือแล้ว จึงอดร้องไห้ออกมาไม่ได้ ท่านอ๋อง ข้าไม่อยากคลอดลูกแล้ว เจ็บเหลือเกิน นับรวมสองชาติ นางยังไม่เคยเจ็บปวดแบบนี้มาก่อน ความเจ็บที่เหมือนร่างกายกำลังจะฉีกขาดกัดกร่อนปณิธานของนาง ทำให้นางไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แค่อยากหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้ อาหนาน อาหนาน ชูป้าหนิงลูบหน้านาง ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ได้แต่ร้องเรียกชื่อนางและปลอบโยน เห็นอาหนานยังคงเจ็บจนร้องไห้ ก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้ามองคนในห้องอย่างกราดเกรี้ยว พวกเจ้ามัวทำอะไรอยู่ ไม่เห็นหรือไงว่าพระชายากำลังเจ็บ รีบทำคลอดให้พระชายาคลอดออกมาเดี๋ยวนี้ หาไม่ก็ไสหัวไปไกลๆ คำพูดนี้ไฉนฟังแล้วจึงขัดแย้งเช่นนี้หนอ หากไม่เพราะสถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมาะที่จะหัวเราะ คงมีคนกลั้นไม่อยู่แอบหัวเราะในใจแล้ว ซูมามาตรวจดูอาการของอาหนาน พบว่าครรภ์ใหญ่เกินไป เรี่ยวแรงของพระชายาถูกใช้ไปหมดแล้ว หากไม่เพิ่มพลังให้นางสักหน่อย เกรงว่าเด็กยังไม่คลอดออกมา ก็อาจขาดอากาศหายใจอยู่ในท้องมารดาได้ ทำให้มารดาพลอยมีอันตรายไปด้วย ซูมามารีบให้คนเอาโสมแผ่นมาให้อาหนานอมไว้ พระชายาอย่าหมดสติไปเด็ดขาด หาไม่เด็กจะมีอันตราย แม้แต่ท่านเองก็จะเป็นอันตรายด้วย อาหนานอมแผ่นโสมแล้วพิงอกชูป้าหนิง ดวงตาหม่นแสง อาหนาน เรื่องที่เจ้ารับปากข้าล่ะ หรือว่าเจ้าจะทิ้งข้าไป เสียงของเขาพึมพำอยู่ข้างหูนาง น้ำเสียงเศร้าสลดจนยากที่คนจะละเลย เหมือนมีค้อนอันหนึ่งทุบลงมากลางใจ สร้างความทรมานให้นางเป็นพักๆ อาหนาน อย่าทิ้งข้าไป อาหนาน เจ้าเคยรับปากข้าว่าจะอยู่ข้างกายข้าตลอดไป อาหนาน ข้าต้องการทั้งเจ้าและลูก อาหนานฟังเสียงที่ร้อนรนมากขึ้นทุกทีของเขา รู้ว่ายามนี้เขาไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่สนว่าคนรอบข้างจะมองเขาอย่างไร นางเจ็บท้องมาก แต่ฟังคำพูดของเขาแล้ว หัวใจเจ็บยิ่งกว่า จู่ๆ เสียงตื่นเต้นยินดีของมามาผู้ทำคลอดก็ดังขึ้น เห็นหัวเด็กแล้ว พระชายา เร็วเข้า ออกแรงหน่อย หัวเด็กออกมาแล้ว ได้ยินคำพูดนี้ เสียงของฉู่ป้าหนิงพลันชะงัก อาหนานกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที จากนั้นรู้สึกร่างกายท่อนล่างเจ็บปวดอย่างรุนแรงเหมือนจะฉีกขาด มีบางอย่างลื่นหลุดออกไป อ้า นางหวีดร้องเสียงแหลม หลังจากที่ของสิ่งนั้นหลุดออกไปได้ในที่สุด นางรู้ว่าตัวเองให้กำเนิดลูกแล้ว ประสาทผ่อนคลายก่อนจะเป็นลมไป คนข้างนอกพอได้ยินเสียงทารกร้อง จู่ๆก็รู้สึกเหมือนลูกหนังที่ถูกปล่อยลม พวกเขาผ่อนลมหายใจ ทั้งที่อยู่ในช่วงที่เหน็บหนาวที่สุดของเดือนสิบสอง แต่ระหว่างการรอคอยอย่างประหม่า ทุกคนเหงื่อออกจนชุ่ม เหวินเหลียงผุดลุกขึ้นจากม้านั่งทันที พุ่งไปที่หน้าประตูและเกาะประตูตะโกนเข้าไปข้างใน ท่านอ๋อง เด็กคลอดแล้วใช่หรือไม่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ข้างในไม่มีเสียงตอบรับ กลับได้ยินเสียงของมามาผู้ทำคลอดดังออกมา เรียนใต้เท้าเวิน เป็นท่านหญิงน้อยเจ้าค่ะ ท่าน ท่านหญิงน้อย เหวินเหลียงอ้าปากตาค้าง ก่อนจะหันไปมองเหยียนหวี่ที่ตามมาด้วยและพึมพำว่า หรือว่าอีกหน่อยพวกเราจะต้องขยันหาเงินมาเพิ่มในสินเจ้าสาวของนางจริงๆ เหยียนหวี่กั้นยิ้มและตบไหล่เขาทีหนึ่ง ยิ้มเอ่ยว่า ทางที่ดี คำพูดนี้เจ้าอย่าเอ่ยให้ท่านอ๋องได้ยินเด็ดขาด หาไม่ข้าไม่รับรองว่ากุนซืออย่างเจ้าจะมีชีวิตรอดถึงปีใหม่หรือไม่ เหวินเหลียงถูกเขาตบไหล่จนรู้สึกเจ็บ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอะอะโวยวายอีก ทว่าความเศร้าในใจยากจะบรรยาย ใต้เท้าเวิน หลู่ชุ่ยยกน้ำร้อนเข้ามา เห็นบุรุษรูปงามที่มีท่าทางห่อเหี่ยวแล้ว อดร้องทักไม่ได้ เหวินเหลียงมองนางก่อนจะถอนหายใจ หลู่ชุ่ย เห็นทีข้าจะไม่โชคดีเหมือนเจ้า หลู่ชุ่ยมองเขาเดินจากไปอย่างประหลาดใจ จากนั้นไหวไหล่และยกน้ำร้อนเข้าไปในห้อง ภายในห้องซูมามาห่อตัวทารกด้วยผ้าสะอาดอย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะอุ้มไปตรงหน้าฉู่ปาหนิง ยิ้มพูดว่า ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องด้วย ท่านหญิงน้อย แข็งแรงมากเจ้าค่ะ ในใจของซูมามาเสียใจเล็กน้อยที่เป็นผู้หญิง แต่ในเมื่อเด็กคนนี้คลอดออกมาอย่างปลอดภัย หลังจากนี้ไปย่อมไม่มีใครพูดว่าสู้อ๋องพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรอีก นับเป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน ฉู่ปาหนิงมองผ่านๆแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปมองคนบนเตียงที่ถูกสาวใช้จัดการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถามว่า ซูมามา พระชายาเป็นอย่างไรบ้าง เรียนท่านอ๋อง พระชายาแค่หมดแรงไปเท่านั้น รอให้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาเจ้าค่ะ เมื่อได้คำตอบที่น่าวางใจ ฉู่ปาหนิงจึงสบายใจในที่สุด ก่อนจะลุกขึ้นพบว่าร่างกายชาไปครึ่งซีก เขาอยู่ในท่านี้มาหลายชั่วยามแล้ว ก่อนหน้านี้ประสาทตึงเครียด จึงไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ รอจนเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ในที่สุดถึงตระหนักว่า ร่างกายครึ่งซีกชาอย่างรุนแรง อะ ท่านอ๋อง มือของท่านมีเลือดออก หลู่หลันอุทานด้วยความตกใจ พลางมองข้อมือที่วางอยู่บนหัวเข่าของเขา ตรงนั้นมีรอยฟันลึกหลายรอย เลือดที่เปื้อนเสื้อผ้าแห้งแล้ว ดูเหมือนถูกคนกัด ส่วนเรื่องที่ว่าใครกัด คนในห้องต่างรู้ดีแก่ใจ ฉู่ปาหนิงเหลือบมองแวบหนึ่ง แต่ไม่ได้สนใจ เอ่ยกับซูมามาที่อุ้มเด็กอยู่ว่า ให้ข้าอุ้มนางหน่อย ซูมามารับคำและวางเด็กลงในอ้อมกอดเขาอย่างระวัง อาจเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้อุ้มสิ่งมีชีวิตที่บอบบางเช่นนี้ ทำให้ท่าทางของเขาแข็งทื่อ ดูอย่างไรก็ไม่เข้าท่าเข้าที ซูมามาเห็นแล้วกังวลเหลือเกินว่า เขาจะทำให้ชีวิตใหม่ร่วงลงไปหรือเปล่า ฉู่ปาหนิงจ้องเด็กในอ้อมกอด ผิวแดงหน่อยๆ แต่ไม่เหี่ยวย่นเหมือนเด็กแรกเกิดที่ใครๆพูดกัน กลับดูเรียบรื่นนุ่มเนียนมาก ซูมามาอธิบายว่า เป็นเพราะตอนเด็กอยู่ในท้องซึมซับสารอาหารจากมารดาเป็นอย่างดี ถึงได้เป็นเช่นนี้ เด็กหลับไปแล้ว ปล่อยให้บิดาที่อุ้มไม่ถูกวิธีอุ้มโดยไม่ร้องไห้โยเย ว่าง่ายอย่างยิ่ง ฉู่ปาหนิงพิจารณาเครื่องหน้าจิ้มลิ้มของเด็กน้อยในอ้อมกอดอย่างละเอียดอีกครั้ง อืม เหมือนใครนะ